โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้เราจะกลับมากับการ ปรุงยานะครับ ซึ่งผมเองก็ ไปตักน้ำมาเพิ่มเติมนะฮะ ไม่รู้จะเอาขวดทำไมเยอะแยะเปลืองนะครับ แต่ว่าผมไปตักน้ำมาเพิ่มเติม ทีนี้ผมจะมาผสมยาชุดต่อไปนะครับ อันนี้คือ Poison Poison Potion of Poison นะฮะ ก็คือยาพิษนั่นเองนะฮะ แล้วทำไมผมถึงแล้วรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงเอานมมาเยอะแยะ ใช่ผมจะมาสาธิตการ การทำยาพิษนั่นเอง วิธีการนะครับก็เอาขวดน้ำมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา Nether Wart นะครับ มาหนึ่งอันเพื่อทำการต้มให้กลายเป็น Antwart นะครับ เอา Nether Wart มาต้มทำให้กลายเป็น Antwart นะครับ อืม อันนี้คือ Ghast Tear นะครับ ไว้สำหรับต้มยาเช่นกัน นะครับ สูตรผสมของยาพิษก็คือเราจะใช้ Spider Eye นะครับ Spider Eye ก็คือตาแมงมุมนั่นเองนะครับ พอมันได้ Antwart อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอา Spider Eye ใส่ลงไปนะครับ นี่คือสูตรการต้ม เอ้ย เสียงหลอนนะครับ เอาตาแมงมุมนะครับ ใส่กับ Antwart Potion เพื่อ ทำให้กลายเป็นยาพิษนั่นเองนะครับ ยาพิษส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเอามาดื่มกันหรอกนะฮะ แต่ว่า ผมจะเก็บเอาไว้นะฮะ วิธีการทำให้มันเป็นยาปลานะครับ โอ้โห มืดซะแล้ว นอนก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ การทำให้มันเป็นยาพิษนะครับ เราก็ต้องต้องใช้ gunpowder นะครับ gunpowder นะครับ อันนี้คือ gunpowder นะครับ หยิบ gunpowder ออกมานะครับ ใส่ อันนี้มาให้เต็มนะครับ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้ gunpowder ลงไปนะครับ gunpowder นะครับ gunpowder มีส่วนผสมทำให้กลายเป็นทำให้ขวดพวกนี้กลายเป็นขวดยาปลานั่นเองนะครับ เร็ว ทำให้มันกลายเป็นยาปลาเร็ว ทีนี้นะครับ พอใช้ gunpowder ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นยาปลานะครับ splash potion นั่นเองนะครับ ทีนี้ splash of potion นะครับ เราสามารถเอาไปปาใส่เพื่อนเล่นได้นะครับ ถ้าเล่นเซิร์ฟนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ คืออย่างนี้ แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสาธิต เอ้ย ไม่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  เราจะไม่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ขอถอนคำพูดนะครับ ขอร้อง อย่าโกรธผมนะครับ ผมขอถอนคำพูดครับ ทีนี้ผมจะมาแสดงให้ดูนะครับว่า กินยาพิษแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ อึ๊บนะครับ มันก็จะติดพิษนะครับ โอ้โห ยาพิษบอดี้สแลม วิธีการคายพิษนะครับ วิธีการคายพิษนะครับ เราก็จะต้องเอานมนะครับ กินเข้าไปนะครับ ปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นการคายพิษนั่นเองนะครับ สังเกตนะครับว่ามันสังเกตนะครับว่าเราจะไม่ติดพิษแล้วนะครับ หลังจากที่ผมกินนมไปเมื่อกี้ พูดง่ายๆก็คือเมื่อผมกินนมปุ๊บ ยาพิษก็จะหมดฤทธิ์ในทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ว่านมมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะฮะ แล้วต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำกันต่อไปก็คือ พอหลังจากการต้มยาใช่ไหมครับ พอมีนมปุ๊บ ผมลืมไปว่าส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่นมใช้ทำได้ก็คือ นมมาไว้ทำเค้กนั่นเองนะครับ วิธีการทำเค้กนะครับ ก็ต้องมีนม มีข้าว มีน้ำตาล แล้วก็มีไข่ไก่ ซึ่งผมมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้รีดนมมาปุ๊บนะครับ ก็นะฮะ นมนะครับ สามารถกินเปล่าๆได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับ ถ้ากินเปล่าๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่มีผลกับหลอดอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ นมถ้ากินเปล่าๆจะไม่มีผลต่อหลอดอาหาร แต่ว่าถ้าเอาไปทำเค้กก็จะสามต้องใช้นมนะครับ นมนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับทำเค้กและใช้สำหรับการ นมไว้ใช้สำหรับทำเค้กและไว้สำหรับกินเปล่าๆนะครับ กินเปล่าๆนี้จะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ในกรณีที่เราติดสถานะว่าเป็นไม่ว่าจะเป็น hunger สถานะ hunger ที่เรากินน่ะ เอ้ย ส- สถานะ hunger ที่เกิดจากการกินเนื้อซอมบี้ เราก็จะสามารถทำให้มันหายไปด้วยการกินนม ส่วนถ้าเราเกิดติดพิษ เราก็กินนมทำให้หายติดพิษได้นะครับ พูดง่ายๆคือเราติดพิษหรือติดสถานะอะไรก็ตาม ถ้าเรากินนมเราก็จะหายเป็นสถานะปกตินะครับ ส่วน gas bottle นะฮะ เออขวดขวดน้ำอ่ะ ขวดแก้วอ่ะ เราจะเก็บเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีต่อมานะครับ พอเราได้นมมาสามถังนี้แล้วนะครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บได้นมมาสามถังนะครับ เราก็จะต้องมีข้าวนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ อันนี้ไก่น้อยมันหลุดมาจากกรงนะครับ สังเกตทำไมกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ากล่อง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับ ช่วงนี้เป็น คือ คือวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับว่ามันจะเป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็เลยกล่องก็เลยกลายเป็นสีนี้นะครับ อันนี้คือไข่ไก่นะครับ ผมสะสมมาจนครบแล้วนะฮะ ไข่ไก่นะครับ เซตหนึ่งจะสามารถจุได้สูงสุด สิบหก ฟองนะครับ ซึ่งผมจะเอามาใช้ฟองหนึ่งนะครับ เอาไข่ไก่มาฟองหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอาไข่ไก่มาฟองหนึ่งเพื่อไว้ใช้สำหรับการทำเค้กนะครับ ซึ่งใช้แค่เพียงอันเดียวก็พอแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ สิ่งที่เราต้องใช้ต่อไปก็คือวีดนะครับ วีดก็คือข้าวสาลีนั่นเอง ตึ๊บตึ๊บ โอ้โห เราใช้ข้าวสาลีสามอันนะครับ นมวัวสามกระป๋องนะครับ เออนมวัวสามถัง เอานมวัวสาม ส่วนประกอบที่ใช้นะครับ จะมีนมวัวสามถัง แล้วก็มี ข้าวสามสามสาม สามต้น เออไม่รู้เรียกอะไรอะข้าวสามสามสาม สามฟ่อนนะครับ อันนี้คือมันมัดเป็นกองใช่ไหมฮะ เออเรียกข้าวสามต้นแล้วกันนะครับ ก็คือใช้นมสามถัง ข้าวสามต้น ไข่ไก่หนึ่งฟอง และก็น้ำตาลอีก สอง สอง สองชุดนะครับ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ แต่น้ำตาลขอเรียกเป็นเรียกเป็นก้อนนะ ส่วนประกอบที่ใช้ก็มีดังนี้ครับ มีไข่ไก่หนึ่งฟอง มีข้าวสามต้น น้ำตาลสองก้อน แล้วก็นมสามถังนะครับ วิธีการคราฟนะครับ ก็ รู้สึกจะวางข้าวอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะฮะ ถ้าวางข้าวอย่างนี้เราก็จะได้เป็นขนมปังใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็จะวางนมไว้ข้างบนปุ๊บ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็วางน้ำตาลปุ๊บปุ๊บ แล้วก็วางไข่ไก่ปุ๊บ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นเค้กนะครับ นะครับ ส่วนประกอบก็ดังนี้นะครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราคราฟเค้กเสร็จแล้ว ถังจะไม่หายไปนะครับ และในที่นี้เค้กเราจะไปวางไว้ที่ไหนดีล่ะ เค้กนะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเค้กประจำบ้านนะครับ ทีนี้เราก็มีเค้กกินกับเขาแล้ว เย้ นะฮะ กว่าจะสะสมไข่ไก่ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วถังนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วครับ เก็บไปเลยครับ โอเคนะครับ สำหรับการทำเค้กก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อีกอย่างที่เราต้องทำคืออะไร โอ้มืดอีกแล้ว อ๋อยังไม่มืดนะครับ แต่ก็ใกล้จะมืดแล้วมั้ง
เอาลูกๆสองแถบนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะคะ
สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ส่วนแถบเนี้ย
แต่ที่สุดเราก็ทำเค้กกันได้นะฮะ ไข่ไก่นี่น่าจะทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ทำเค้กสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ